เราเรียกกันยังนอกครับเนาะ ป่นปลาทูครับพี่น้อง ใส่เสื้อแดงครับวันนี้ครับ เสื้อแดงแรงฤทธิ์ครับ อ๋อทุกบาท
ไม่รู้ ซื้อได้สี่สิบบาท
อย่างไงสี่สิบ สบัก บ่
สมพัก แล้วก็อัน ผักกาดขาวถุงหนึ่งจะไปต้มกินแล้ว
แสดงว่านี่ สาบาท ครับ เนาะ เพราะว่าน้ำพริกสอง ป่นปลาทูครับพี่น้องนี่ มันเตรียมการไว้แล้ว ทำของแต้มก่อนมันนี่
บ่
นะ
กินกับไปซื้อ
พาพี่น้องเฮ็ดป่นปลาทูว่านี่ หย่อนแสงให้จังไหนเด้อพี่น้อง สิมืดๆแน่ออกมืดๆแน่ <laughs> อย่างนี้อย่างผมคือตา <laughs> เคยเลยครับมันเคยนะพี่น้อง
เคยอยู่ ปุ่งใส่ตาตาเดียวพอสองตา มันคนตาบอด ตำบักหุ่งจนบ่เซาอยาก
กำลังแกะปลาทูใส่พี่น้อง แล้วตำมัน พริกเหลียวเนาะ หอมกระเทียมพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลาแดก สามตัว กินถึงแรงครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็ตำครับบาด โขกให้มันเข้ากันครับอันนี้นะครับ เติมน้ำปลาแดกครับบาดนี้ ปรุงยังไงบ้างผงชูรส แค่นั้น ผงชูรสน้ำปลานี่เหรอ ซอยหอมใส่บ่ นิดหน่อย
เครื่องสด
ผงชูรสครึ่งช้อน เกลือ ตามด้วย น้ำปลา
สีหอมลงครับผม
ซอยหอมใส่บาด ปั๊บ ได้ละ นี่เรียบร้อยครับ